อยู่กับผมใน KenShiNoTV นะครับวันนี้ก็จะมาแจกเน็ตฟรีแล้วนะครับผมหลังจากที่หายหน้าหายตามานานเลยนะครับก็หลังจากที่หายไปเป็นอาทิตย์นะครับก็ได้เอาเน็ตฟรีมาฝากครับวันที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าอ่าทุยจำไม่ได้ครับยี่สิบห้าก็ยี่สิบห้านี้เลยครับไม่ต้องสนใจนะครับผมนะก็โหลดได้ทางใต้ลิงก์คลิปที่ให้ไปนะครับก็โหลดได้เลยครับวิธีทำก็เหมือนเดิมนะครับกดที่นะเดี๋ยวจะสอนทำก่อนไหนวะอ่ะ เข้าแอพ HTTP เลยนะครับ อ่า ผมก็เล่น Roblox เหมือนกันนะครับ สามารถ add ผมได้ทางอ่า ดับเบิลยู เอส เอ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม นะครับ ก็ชื่อก็ตามนั้นนะครับ อ่า วิธีการทำนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นไฟล์เก่านะครับ เอ่อ แล้วก็กดหยุดไปนะครับผม หยุดกดหยุดไปแล้วก็กด อ่ากำหนดค่าหรือ config นั่นเองนะครับ อ่า กับที่กำหนดค่านะครับกำหนดค่า <laughs> แล้วก็ทำการเอ่อ เลือกไฟล์ที่ท่านโหลดไว้นะครับ อ่าบอกตรงว่าแรงจริงครับ ก็ไปที่ดาวน์โหลดที่ท่านโหลดไว้ ผมโหลดไว้ที่นี่นะฮะ หาแป๊บ มันอยู่วันที่ อ่า อันนี้ครับ ไฟล์ยี่สิบเอ็ดนะฮะ อ่า แล้วก็กดไปนะครับ แล้วก็กด เฮ้ย ไปดิ อ่า ไปละ <laughs> ทุยหัวเราะทำไมอ่ะเข้าไฟสำเร็จแล้วก็ทำการเริ่มนะครับผม ก็หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานก็ไม่ได้ทักทายท่านผู้ชมหลายๆขอทักทายสมาชิกใหม่ๆทุกคนนะฮะที่เจอนะครับผม อ่า เพิ่งเจอกันได้ไม่นานนะครับ แล้วเราดูว่าจะติดไหมนะครับ ดูกันก่อนนะครับผม เรารู้ว่าจะติดหรือไม่ไม่ติดก็ไม่ติดนะครับผมก็ต้องติดอยู่แล้วแหละ มันต้องติดแน่นอนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องต้องหรือว่าจะไม่ติดวะติดยากติดเย็นนี่แหละโถให้ตายเถอะ TRUE DTAC แล้วก็ เอ เอส ใช้ไม่ได้ครับ เอ เอส ใช้ไม่ได้นะครับผม โอ้ยทำไมนานติดขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันนานไปแล้วนะ เอาไปนว่าถ้าผมจะเดี๋ยวเอารู้สึกว่าติดไปแล้วครั้งหนึ่ง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ติดไหม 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 โอ้ยอย่าติดไม่ติดเนี่ย เมื่อกี้มันยังติดติดดีๆอยู่เลย เมื่อกี้ดูไอ้ตายเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเลยคิดเนี่ยหน่อยก็คงจะติดนะ อะไรเช็ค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 แป๊บเช็ค ไหน ไหน ติดหรือยัง จะติดไม่ติดฮะ สั่งให้ติดเนี่ยกำลังเชื่อมต่ออีกครั้ง โอ้ย จะอะไรกันนักกันหนาครับ เน็ตฟรีเนี่ยฮะ ให้ตายเถอะ มันยุ่งยากอะไรขนาดนี้ กดหยุด เดี๋ยวอะไรเต็มเลยเนี่ย ออกไปหมด อ่ะ กดหยุดนะฮะ แป๊บนึงนะครับ เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยครับ ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ กดใหม่กดใหม่ พอดี เพราะว่ามันก่อนใช้ตัวหนึ่งก็เวลาจะเปลี่ยนตัวเนี่ยเป็นตลอดเลยนะครับ ต้องรอสักครู่นะครับ คลิปนี้อาจจะมีความยาวนิดนึงนะ เนื่องจากว่าเน็ตเชื่อมต่อช้ามากนะฮะ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ ทุกที่มันเชื่อมต่อได้นะครับ แต่ลองดูสักครู่นะครับว่ามันจะติดหรือไม่นะครับ ไม่ติดก็เอาอีกตัวของผมไปก็ได้อีกตัวหนึ่งไปนะครับ ดูก่อนนะว่าจะติดไหม อ่า ตัวนี้หมดวันที่ยี่สิบห้านะครับผม เดี๋ยวดูก่อนว่าจะติดไม่ติด ติดแล้วนะครับ อ่า ติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็ ไปอันนี้ทำสดๆนะครับไม่มีเน็ตนะครับบอกตรงเลยว่าไม่มีเน็ตนะครับผมอ่าถ้าถ้ามีเน็ตมันเชื่อมต่อเสร็จตั้งนานแล้วนะครับ <laughs> อันนี้คือไม่มีเน็ตนะฮะก็จะมีการหลุดหน่อยนะครับแต่ก็เน็ตเร็วแรงเต็ม speed นะฮะตามพื้นที่นะครับถ้าเน็ตถ้าพื้นที่แบบสัญญาณเล็กๆหน่อยก็อาจจะหลุดบ้างนะครับถ้าแบบสัญญาณดีๆหน่อยก็คงจะติดไปนานประมาณเป็นชั่วโมงสามชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้มีอะไรมากก็ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆอ่าหนึ่งดาวน์โหลดหนึ่งกำลังใจหนึ่ง subscribe หนึ่งแชร์นี่กูจะจะไม่เสร็จเขาเลยเงี้ยขอไปแล้วพูดมากไปแล้วขอไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ